สิบเจ็ดปีแต่ทนกัน ความเป็นอยู่ทรมานกะสันหอนย้ำนอน นั่ง น้ำตาเลียนไหลหลังบ่เห็นทางมืดแปดด่านมองหมู่อยู่ละทม เดินโซเซเปลวง ลม จนล่าจอยแต่พอยหัวเกิดเป็นวันนั้นแสนทุกข์จากก่อเว้นอีหยังไว้ ข้าหัวใจอยากเห็นหน้าขันบุญทรงกุศลพา ให้ลูกน้อย ได้เห็น แม่ มาหาคนโปรดเพื่อแผ่ ขอเพียงแลลำบาก ปางให้ได้ความเผา คำเองบาง สิบเจ็ดปีที่แม่กัน กะสันห่วงไอ้ส้มคม กายาส้มสลุดทุกอยู่ไปพ่อกายมือ สั่งมาคือเป็นไฮแนวก็ขาผัวตายแล้วว่อนเมาอสอนเสือ เฮาบ่ยอมเป็นเมียเลยจับขังคุกไว้วังสิให้ทุกตาย ลูกเกิดมาได้สามปี ก็ต้องมาจากอกแม่ไป บ่ฮู้ว่าป่านนี้สิเป็นตายลายดีจังได้ โธ่ลูกแม่ เจ้าคงสิหูบ่เนาะ ว่าแม่น่ะคือหอ อยากเห็นหน้า ปานใดสิมาหาแม่ได้บางครั้ง
สงสัยวันนี้สิบอกว่าเป็นประตู
ย่า
มาเอาแม่ออกจากขุมนรกนะลูก
เฮ้ยคุณเพชรเปิดประตูเข้าไปเบิ้งด้วย
ว่าเป็นห้องนี่ เฮ้ยย่า
งัดเบิ้งงัดซอยกันเบิ้ง
เฮ้ยงัดประตูแล้วงัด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 เฮ้ยงัด เฮ้ยเฮ้ยเปิดประตูแล้วงัดงัดงัด
ทันทีที่ขุนเพชร
เร็ว
เปิดช่องประตูเข้าสู่ห้องมืดใต้ดิน แสงตะเวนกระเล็ดลอดเข้ามาทั้งช่องประตู
เฮ้ยย่าไม่หนังย่า
เห็นแดดแล้ว
หยังเดี๋ยวนี้
บางครั้ง แม่ลูกบ่ลูกหลาออกมาซอยแม่แน่
ย่า หัวใจข่อยยังแข็งอยู่คืออูอยู่อ่ะเฮ้ยย่าไม่หนังชุดดำย่า
บางครั้ง
ย่าชุดดำย่า
ว่าบ่
ว่าเป็นเสด็จแม่
ว่าแม่ทรมานเหลือเกิ
เฮ้ยเสด็จแม่ตัวน่ะ
น
เอาเสด็จแม่
เสด็จแม่อีหลี เสด็จแม่
คุณเพชร
โอ้โหขอถวาย
คุณเพชร
ถวายบังคมพะยะค่ะ
โอ้ยจำเก่าของมันได้บ่เนาะ
คุณเพชร
พะยะค่ะ
พวกเจ้าหูได้จึงไหนว่าแม่น่ะถือขังคุกมืดอยู่นี่
ท่านปุโรหิตบอกพะยะค่ะ
ท่านปุโรหิต
พะยะค่ะ
เบ็ดไปทุนองค์ชายอยู่
เป็นไปได้จึงไหน
โอ้ย
ในเมื่อท่านปุโรหิตจับขังเราเอง
อันอันเรื่องมันยาวพะยะค่ะเสด็จแม่อยู่ในห้องใต้ดินยังสิได้กินข้าวกินน้ำบ่ คือต้องหอมแท้
ขอถวายบังคมพะยะค่ะโอ้ องค์หญิงบึงตัวนี้แม่แต่องค์ชายดิ
มือกินมือบอก
โอ้ ขอถวายบังคมพะยะค่ะ
เจ็ดมือก็จังได้กินเท่านึง
วรเบศ
เวลาที่องค์ชายรอคอยมาถึงแล้วพะยะค่ะ
ฮะ แสดงว่าเจ้า
องค์ชายล่องส่งผงวกไปทางคุณดูพะยะค่ะ นั่นคือเสด็จแม่พวงเพชรเสด็จแม่ขององค์ชายจังไหนล่ะ
คุณเพชร สิ่งที่แม่จะคูนะคุณนะก็คือปางคำ เดี๋ยวนี้ปางคำลูกของเฮาน่ะยังมีชีวิตอยู่บ่
เสด็จแม่พะยะค่ะ สิ่งที่เสด็จแม่ต้องการเสด็จแม่ต้องหันหน้าไปทางนั้นพะยะค่ะนั่นคือองค์ชายปางค่ำลูกชายของแม่พระเอกพะยะค่ะ
แม่
ปางคำ
แม่
ปางคำลู
โอ้ปากคำลูกแม่ยังไงแม่คะ
ก ปางคำพี่ลีบ่ลูก
แม่ ผมนึกว่าศาสตร์นี้ ผมสิบ่ได้มาเห็นหน้าแม่ที่แท้จริงของผมอีกแล้ว ผมนึกว่าเสด็จแม่ตายจากผมไปแล้ว
ปางคำ บอกแม่นะลูกว่าแม่นั้นได้ฝันไปหรือบ่
สิ่งที่เสด็จแม่สัมผัสอยู่ขณะนี้ เป็นความจริงทุกประการไปยะค่ะ แม่ ทรกรรมมาตั้งสิบกว่าปีทรกรรมลำบากถูกขังในห้องมืดแห่งนี้
โอ้ยลูกแม่ เอ้ย ปุโรหิตจิตความสอนป้อนความใส ในทั้งเสีย ย่อตนเหนือบอกคำนึ อดอมเงา เคยเศร้า สน ป้องมาชนบิดาเจ้าเอาบัลลังก์นั่นกับแม่ ความมั่นใจว่าแกนเลยเสียทีย้อนทอนเงา วิญญาณเจ้าได้ห่างคิง แม่วอนนอนคืนคืน
แม่
กอดลูกหามพี่ไล่หนักแนวคนบ้านยังผ่านหากเจอแม่มาขัง ไว้ แม่ยอมตายตามเจ้า ยังดีกว่าให้ยอมเอา อันชายบ้า มาสอน ลูกก็ไม่ สิบกว่าปีที่เห็มมา ในความบังจากพบเธอ แม่หนาว ได้แต่ทน ลูกแม่เอ๋ย ปากกา
แม่
สิบเจ็ดปีที่แม่รอคอย แม่ได้ถูกทรมานมาจนเท่าสมัยนี้ มันนึกว่ามันนึกว่าฝันเลยว่าแม่ที่จะไม่พอลูกอยู่ในขนาดนี้
แม่ สิบกว่าปี ที่แม่ทรกรรมลำบากในห้องขังแห่งนี้ ไปจับเสด็จแม่มาขังไว้พะยะค่ะ
ปุโรหิตแสวงบุญลูก
ปุโรหิต
เป็นความจริง ปุโรหิตจังใจลายใจและคำยิงนะ
แม่ผมเออ
คือแม่บ่มีชีวิตได้มาเห็นหน้า
ปุโรหิตผู้คิดปน ชีวิตพอจังมาสูญแถมทารุณมานดอนเกือบเป็นวาย ชีวาไทย ถือเป็นไพ่ศัตรูหายอันตรายบ่ควรจง แนวน้ำปากเอาน้ำบงศาสตร์ดีคงต้องเข็นลาง แนวเป็นกลางต้องพาพัง ให้มันสิ้น เสด็จแม่
เดี๋ยวลูก
ความสกปรก ที่หมักหมมในร่างกายแม่มานานสิบกว่าปี ป่ะ ผมจะพาเสด็จแม่เข้าพักเข้าปฐมในเสด็จแม่ที่เคยพักเคย บังคมตั้งแต่จี
มาไปเถอะลูก
ชำระร่างกายอาบน้ำ ชำระสิ่งสกปรกออกจากร่างกายเสด็จแม่ เอาแต่ความสะอาดความบริสุทธิ์มาใส่ร่างกายเสด็จแม่พะยะค่ะ